เสียงกระดิ่งลมดังแผ่วๆในความเงียบของศาลเจ้าร้าง ภาพโทริอิสีแดง เรียงตัวเป็นร้อยต้น เหมือนกำแพงที่ไม่มีวันสิ้นสุด Chapter ที่ 1 ทางเดินที่วนกลับมาที่เดิม อากิระเดินเข้ามาในศาลเจ้าร้าง เพราะได้ยินเสียงกระดิ่งลม เขาเดินผ่านโทริอิแดงต้นแรกด้วยความสงสัย แต่พอเดินไปเรื่อยๆ เขากลับพบว่าตัวเองวนกลับมาที่เดิม ทั้งที่เดินเป็นเส้นตรง และที่น่ากลัวกว่านั้นจำนวนเสาโทริอิเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เขาผ่าน เงาของเขาเริ่ม delay ตามหลัง ภาพรอบตัวบิดเบี้ยวเหมือนมิติถูกดึง อากิระเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำคับให้เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ Chapter ที่ 2 เงาผู้เฝ้าประตู เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากด้านหลัง อากิระหันไป ไม่มีใคร แต่เงาของบางสิ่งยืนอยู่หลังเสาโทริอิ สูงกว่าคนปกติสองเท่า พอเขาก้าวเข้าไปใกล้ เงาก็หายไปแบบ snap cut โทริอิทุกต้นเริ่มขยับเข้ามาใกล้เหมือนมีชีวิต เสียงกระดิ่งดังแรงขึ้นจนเหมือนเตือนว่า อย่าเข้าไปลึกกว่านี้ แต่ทางเดินกลับบิดตัวเหมือนบังคับให้เขาเดินต่อ เหมือนเขาไม่ได้เป็นคนเลือกอีกต่อไป
Chapter 3 พิธีกรรมที่ถูกลืม อากิระพบศาลเจ้าขนาดเล็กตั้งอยู่กลางทาง โอฟุดะติดเต็มไปหมด แต่ทุกแผ่นหันหน้าเข้าด้านใน เหมือนกำลังปิดผนึกบางสิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่ป้องกันจากภายนอก เขาเห็นข้อความบนโอฟุดะว่า ห้ามมองหน้า เขาเริ่มเข้าใจว่า ผู้เฝ้าประตูอาจเป็นคามิที่ถูกสาปและพิธีกรรมนี้คือการกักขังมันไว้ แต่ตอนนี้เขาเดินเข้ามาในเขตต้องห้ามแล้ว Chapter 4 ผู้เฝ้าประตูปรากฏตัว เสียงกระดิ่งดังจนเหมือนระเบิด หมอกแดงพุ่งออกมาจากใต้เสา ขาของบางสิ่งก้าวออกมา สูงผิดมนุษย์ แต่ใบหน้าเหมือนถูกหมอกบังไว้ เหมือนมีบางอย่างไม่อยากให้มนุษย์เห็น อากิระพยายามไม่มองหน้า แต่ผู้เฝ้าประตูโน้มตัวลงมา เสียงกระซิบดังขึ้นหลายชั้นซ้อนกันว่า เจ้ามองมาแล้ว
Chapter 5 ดวงตาที่ไม่ควรถูกเห็น อากิระยังคงปิดตา แต่เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง ลึกกว่าเดิม หนักกว่าเดิม เหมือนเสียงของโลกใต้พิภพ เจ้ามองมาแล้ว
แม้เขาจะยังไม่ลืมตา แต่ผู้เฝ้าประตูรู้ เหมือนการหันหน้าไปเพียงอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นการละเมิดพิธีกรรมแล้ว หมอกที่ปิดใบหน้าของมันเริ่มกระตุก เหมือนมีบางอย่างดิ้นอยู่ข้างใน เหมือนกำลังพยายามออกมา หรือพยายามซ่อนตัวเองให้แน่นกว่าเดิม อากิระรู้สึกถึงแรงลมเย็นเฉียบ พุ่งผ่านแก้มเหมือนมีบางอย่างโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจของมัน แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสิ่งมีชีวิตใด ๆ ที่เขารู้จัก Chapter 6 ผนึกแตก โอฟุดะบนศาลเจ้าขนาดเล็ก เริ่มสั่นทีละแผ่น ทีละแผ่น ก่อนจะหลุดออกมาราวกับถูกฉีกจากด้านใน เสียงกระดิ่งดังถี่ขึ้น เหมือนหัวใจของบางสิ่งที่กำลังตื่นขึ้น พื้นใต้เท้าของอากิระสั่น เสาโทริอิรอบตัวบิดตัวเหมือนงู หมอกแดงพุ่งขึ้นสูงราวกับเปลวไฟกลับหัว ผู้เฝ้าประตูยืดตัวขึ้น สูงจนศีรษะของมันเกือบชนยอดเสา แต่ใบหน้ายังคงถูกหมอกปิดบัง แน่นกว่าเดิม เหมือนบางสิ่งไม่ยอมให้มนุษย์เห็น แม้แต่ในวินาทีที่ผนึกกำลังแตก อากิระรู้ทันทีว่า ถ้าเขาลืมตา เขาจะไม่รอด
Chapter 7 คำขอสุดท้ายของคามิ เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงโกรธ ไม่ใช่เสียงคำราม แต่เป็นเสียงเศร้า เหมือนเสียงของผู้ถูกขังมานานเกินไป อย่า มองข้า อากิระชะงัก นี่ไม่ใช่ปีศาจ นี่คือคามิที่ถูกสาป ถูกบังคับให้เป็นผู้เฝ้าประตู ถูกบังคับให้ปิดบังใบหน้า เพราะใบหน้าของมันคือคำสาปที่ทำลายทุกผู้ที่เห็น มันไม่ได้ต้องการฆ่าใคร มันต้องการให้มนุษย์รอด หมอกรอบใบหน้าของมันสั่น เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่พยายามเผยตัว เหมือนคามิกำลังปกป้องเขาจากตัวมันเอง Chapter 8 ทางเลือกเดียว พื้นเริ่มแตก เสาโทริอิเริ่มล้ม หมอกแดงพุ่งขึ้นเหมือนภูเขาไฟระเบิด ผู้เฝ้าประตู โน้มตัวลง ใกล้จนเกือบแตะหน้าผากของอากิระ แต่หมอกยังคงปิดบังใบหน้าแน่นหนา เหมือนกำแพงสุดท้ายที่มันพยายามรักษาไว้ เสียงสุดท้ายดังขึ้นในหัวเขา เสียงที่สั่นไหวเหมือนกำลังจะหายไป กลับไป ก่อนที่ข้าจะหยุดมันไม่ได้ อากิระกัดฟัน ลืมตาเพียงเสี้ยววินาทีเพื่อมองทางหนี แต่หมอกก็พุ่งเข้าปิดใบหน้าของคามิทันที เหมือนมันป้องกันไม่ให้เขาเห็น เขาวิ่ง ทั้งที่พื้นบิดตัว ทั้งที่เสาโทริอิพยายามปิดทาง ทั้งที่หมอกแดงไล่ตามเหมือนคลื่นยักษ์ Chapter 9 ประตูปิด เมื่ออากิระกระโดดพ้นเสาโทริอิต้นสุดท้าย เสียงทุกอย่างหยุดลงทันที หมอกหายไป เสียงกระดิ่งเงียบ เสาโทริอิกลับสู่สภาพเดิม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เขาหันกลับไป ศาลเจ้าขนาดเล็กหายไป โอฟุดะหายไป แม้แต่รอยเท้าของเขาเองก็ไม่มี มีเพียงเสียงกระซิบสุดท้าย เบาเหมือนลมพัดผ่าน ขอบใจ ที่ไม่มองข้า